ครับก็ พามาชมพระหลวงพ่อครนซึ่งเป็นพระที่ยอดนิยมชาวจีนนั้นแสวงหากันนะครับแล้วก็จะพามาดูพิมพ์พระแล้วก็ดูทรงพระ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจบอยู่ที่เนื้อหาของพระที่แท้จริงถ้าหลวงพ่อครนนั้นเป็นพระที่เนื้อนั้น จะออกนุ่มๆตานะครับความสดใสของเนื้อนั้นจะสังเกตได้ง่ายมาก ทีนี้ดูช่วงที่ว่าช่วงปิดตานั้น จะมีความคมความแหลม ตรงนี้ก็สังเกตได้ดี พอทุกท่านสังเกต หน้าพระหรือว่า รอบๆขององค์พระแล้วทุกท่านนั้นต้อง ดูผงพุทธคุณของท่านนะครับว่าเนื้อนั้นจะไม่ตึงนะครับถ้าเนื้อตึงนั้นก็ให้ท่านนั้นระมัดระวังนะครับเพราะว่าหลวงพ่อครนนั้นเนื้อจะไม่ตึงเนื้อจะไม่แข็งกระด้าง ถ้าเนื้อแข็งกระด้างนั้นจะ ไม่เป็นธรรมชาตินะครับก็ดูพระองค์นี้เป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อครนนั้นจะคมจะชัดจะลึก พิมพ์นั้นจะดูได้สวยได้งามนะครับ นี่ก็จะ ชี้ให้ดูนะครับ เพราะว่ามี พระที่เลียนแบบของหลวงพ่อครนนั้นก็มีนะครับแล้วก็เอาองค์ที่ว่าสดใสไม่ให้ดูกันถ้าพระเลียนแบบนั้นช่วงนี้ผมจะชี้ให้ดูก่อนนะครับเผื่อทุกท่านเนี่ย นั้นจะสังเกตพระได้นะครับ พระเลียนแบบนั้น เวลานั่งขัดสมาธิปลายเท้า จะอยู่ช่วงนี้นะครับจะไม่เต็มนะครับ ถ้าของแท้นั้นปลายเท้านั้นจะเต็มมาถึง ช่วงประมาณนี้นะครับถ้าของแท้แล้วจะพลิกมาให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับจุดสังเกตนะครับปลายเท้า เสร็จนะครับแล้วก็จะส่องให้ดูเนื้อกันนะครับเห็นไหมครับปลายเท้านั้น จะม้วนมาจาก ด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ ม้วนมาจากด้านข้างมาอยู่ด้านหลังทีเดียวนะครับ แล้วก็จะเป็นสภาพเรียบร้อยทีเดียวนะครับ เนื้อของพระหลวงพ่อครนนั้นก็ จะชัดนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้ดูเนื้อชัดๆกันนะครับ เนื้อจะไม่ตึงนะครับเนื้อจะไม่ตึงแล้วก็มอง จะมีความชัดเจนนะครับ นี่ก็เอามาให้ ความคิดความเห็นทุกๆท่านนะครับ จะได้รู้จักเนื้อหาที่แท้จริงนะครับเนื้อจะไม่ตึงนะครับเนื้อจะนุ่มๆตาเหมือนกับหนังคางคกนะครับเอามาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับทุกท่านนั้นจะพิจารณาเนื้อหาที่พระ ได้ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบดูนะครับเนื้อหาของพระจะออกสไตล์นี้นะครับแต่ว่าเนื้อเรียบๆเนื้อเรียบๆแล้วก็ให้ท่านนั้นพิจารณาเลยนะครับแล้วก็ พระนั้นจะมีความคมหรือว่าพระนั้นเขาถอดพิมพ์มานั้นก็สังเกตได้ง่ายมากกับองค์นี้นั้นที่เอามาให้ดูนั้นคือเอาเนื้อมาเปรียบเทียบให้ดูลักษณะของเนื้อที่แท้จริง ท่านนั้นก็จะได้พิจารณาพระออกได้ทันทีนะครับแยกแยะออกได้ทันที ครับ ก็ให้ดู ช่วงขัดสมาธิ พอเราดูเสร็จเรียบร้อยเราก็ต้องดูรอบๆบริเวณของพระนะครับแล้วก็เอามาพิจารณากับพระองค์อื่นที่ท่านนั้นได้เช่ามาแล้วก็ ดูความเรียบร้อยของพระนะครับแล้วก็ดูด้านบน นี้จะเขตนี้จะเรียบร้อยนะครับจะเป็นธรรมชาติ ก็องค์นี้ ก็ส่งให้ดูผมจะเอาอีกองค์หนึ่งมานะครับเพราะว่าพระที่ก็ทำเลียนแบบ ก็เยอะแยะนะครับ ให้ท่านนั้นแยกแยะออกให้ได้นะครับ นี่ก็ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านั้นจะมีความคมนะครับ ด้านหน้าจะมีความคมความชัดเจนตัวนี้ก็วัดกันได้นะครับในการดูหลวงพ่อครนวัดบางแซะนั้นก็ ผมเคยบอกว่า ด้าน หน้าของ นิ้วเท้าข้างๆเห็นไหมครับว่าด้านข้างนั้นนิ้วเท้านั้นจะชัดเจนนะครับจะม้วนมาถึง ด้านหลังเห็นไหมครับนิ้วเท้าม้วนลงมาเห็นไหมครับ แล้วก็นิ้วเท้านั้นก็จะชัดเวลาท่านนั้นสังเกตพระเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมครับดูนิ้วเท้านะครับ ถ้าของเก๊ของเลียนแบบนั้นจะไม่ถึงขนาดนี้นะครับแล้วก็เนื้อจะตึงเนื้อจะไม่ย่น เป็นอย่างธรรมชาติเลยนี่ก็ส่งด้านหลังให้ดูก่อนเห็นไหมครับจะเป็นธรรมชาติเนื้อจะไม่ตึงนะครับ จำไว้นะครับ จำไว้ให้ดีนะครับ ทุกอย่างนั้นเนื้อต้องชัดเจนนะครับ ก็ บางท่านก็เห็นว่าเป็นพระนั้นเหมือนนะครับสภาพเหมือนของหลวงพ่อครนที่ทุกท่านนั้นจับหรือว่าไปเช่าหาบูชา ก็ยังไม่รู้ว่าเนื้อหาของพระเป็นอย่างไรทุกอย่างนั้นจบที่เนื้อนะครับ เนื้อนั้นถ้าเรียบเกินไปทุกท่านก็ดูสังเกตให้ดีนะครับเพราะว่าพระหลวงพ่อครนนั้น ทุกอย่างนั้นจบที่เนื้อจริงๆนะครับเนื้อหาอย่างนี้ ทุกอย่างนั้นทุกท่านนั้นมั่นใจได้เลยนะครับเพราะว่า ชัดเจนนะครับนี่ก็ให้ดูด้านหลังกันแล้วก็ ทุกอย่างนั้นก็ ให้พิจารณา ที่แท้จริงนะครับ ก็ ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง เนื้อจะไม่เรียบไม่ตึงนะครับ แล้วก็พระหลวงพ่อครนนั้นถ้าเขาทำเก๊เขาก็ทำแบบเนื้อตึงๆนะครับ แล้วก็ ลงลักอย่างนี้ถ้าลงลักนั้นคือลัก มันจะแข็งกระด้านนะครับเลยก็ได้เห็นเนื้อกันแล้วก็เอาไป พิจารณาศึกษานะครับ ทุกอย่างนั้นจบที่เนื้อถ้า คิดจะเช่าหาบูชา หลวงพ่อครนก็ดูคลิปนี้ไว้แล้วก็ จะเป็นภูมิคุ้มกันของท่านได้ดีนะครับ